สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสองเสี่ยวพาเลาะคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
โอ้ย จะแม่นเตะเห็ดพี่น้อง โอ้ย จะแม่นเตะ
เห็ดพี่น้อง เห็ดละโงก
ก็แม่น
เห็ดละโงกพี่น้อง
ก็เห็นดอก
สะบัดดอกใหญ่ทีนะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ป๊าดโต ป๊าดโตพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก
โอ้ย หอมเด้ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง มันสิได้
หาเห็ดพี่น้อง
ไปเบิ่งกันว่ามันสิมีอีกบ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ต้องใช้สายตาอย่างแฮง
พี่น้อง ได้ดอกหนึ่งเลยพี่น้อง
มันต้องใช้สายตาพี่น้อง โอ้ย ตาย มันสิมีอีกบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่นี่มาหาเห็ดพี่น้อง
หาเห็ดพี่น้อง
เห็ดละโงก เห็ดปวกก็ออกเด้อพี่น้อง ได้ยินว่าเห็ดปวก เห็ดละโงกก็ออกนะ เฮาก็มา
รอเบิ่งว่าเราส้มมาสิได้อีหยังนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง สาวนุชเห็นอยู่พี่น้อง สาวนุชเห็นเห็ด จ๊ะเอพี่น้อง สาวนุชเห็นเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงก จุ่มงามอีพี่น้อง งาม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  ขออนุญาตเก็บเลยพี่น้องเด้อ เห็นดอกหนึ่งเฮ้ย ดอกหนึ่ง พี่น้อง จะโดดเด่นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเก็บพี่น้อง ขออนุญาตเก็บ ขออนุญาตเก็บ สาวจอนเห็นพี่น้อง
กับเห็ดนี่นะ เห็ดอีกอันนี้นะ เดี๋ยว เห็ดแดงๆนี่นะ เห็ดก่อโคกเนาะ เดี๋ยว
เออ
เห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อโคกเนาะ นี่เด้นี่ นี่ก็คือเห็ดละโงกของเฮา
เห็ดละโงกพี่น้อง สาวจอนเห็นเห็ดละโงกออกไปพุดนึง
มันอึดพี่น้องเอ้ย ไงแม่มันเอาเบิดทั้งเหงาเลย สองดอก
พี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ใช่เลย นี่ใช่เลย เฮ้ย เออพี่ พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง เห็ดละโงกพี่น้อง งามอีหลี สุดยอด งาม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  ขออนุญาตเก็บพี่น้อง
เด็กน้อยมื้อนี้คือได้เห็ดละโงก
พี่น้อง สาวนุชเห็นไข่ ไข่เห็ดละโงก มีบักฮอยนำ บักฮอยเรือนำ พี่น้อง สาวนุชเห็นอีกแล้วพี่น้อง แม่นบ่ไข่ละโงกแม่นบ่ ขาวๆนี่แม่นบ่ นี่ ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง นี่พี่น้อง ไข่หนึ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง ไข่หนึ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้ว สองไข่พี่น้อง สองไข่ อุ้ย ตื่นเต้นเด้ สองไข่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ไข่เห็ดละโงก ไข่เห็ดละโงก แดดก็ส่องพี่น้อง ได้สองไข่ พี่น้อง นี่ใส่ นี่ใส่พี่น้อง
เอ้า นี่ นี่มาเบิ่ง
พอเห็นเห็ดปวกพี่น้อง
นี่ นั่นดอกบักใหญ่ บักใหญ่
พี่น้อง
นั่น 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 ดอกใหญ่นั่น
นี่ นี่ นี่
นี่ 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 มันถ่ายดอกนี่ นี่
เห็ดปวก
นี่ นั่น นั่น นั่น
พี่น้อง เห็ดปวก
เด้อบัดนี้ พี่ พี่ พี่
เก็บบัดนี้เติด มึงหามึงเก็บบัดนี้ พี่ พี่เก็บเอาบัดนี้นะ กูบ่ยากมึงดอก
ขออนุญาตเก็บ พี่น้อง
กูบ่ยากมึงดอก เก็บโลด
โอ้ย กูบ่ยากมึงดอก มาบ้านเราใจดีอีกแล้ว ลูซี่นะพี่น้อง
กูบ่ยากมึง เก็บธรรมดาเด้อ
พี่น้อง
ช่วงให้มันมุนเด้อ ค่อยเก็บ
พี่น้อง
พี่จอนมาเอาน้องพี่
พี่น้อง เฮ็ดให้เราตื่นเต้น
คือออกหมู่น้อยแท้
จ้า หาไปเบิ่งนำมันนี่ล่ะ เกี่ยวไปงัวมานำมันนี่ล่ะ
ฉันละเบ็ดลงลำพอง
นี่ต้น เอา อย่าเบ็ด โง่หาแถวนี้ซะก่อน กูว่าสิย่างไปหาอีเติดนี่ กูว่า
พี่น้อง ชีวิตมีไว้พุ่งชน ถ้าเราชนเข้าไปนี่มันจะแตกอะยะเลยนะนี่ พี่น้อง เราจะชนไม่ได้นะ มันจะแตกอะยะเลยนะนี่ มันบานแล้วนะนี่ เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง มันบานเลยพี่น้องเอ้ย บานมากไงนี่
เถียงใกล้ๆ เถียงเขาเจ้า
นี่ผู้ ดอกใหญ่ดิ เฮ้อ
ใกล้เถียงเขาเจ้าค่ะ
นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ดิพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดอกบักใหญ่เอ้อ พี่น้อง พี่น้อง พ้อเห็ดปวกอีกนี่พี่น้อง เห็ดปวกนี่ นี่ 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 ซุมเจ้า ซุมเจ้าเอ้ย เห็ดปวกเด้อนี่ ซุมเจ้าเอ้ย โอ้ย ข้อยตื่นเต้น เฮ้ย
เมื่อยพี่น้อง
เมื่อยสะท้อนเนาะ เก็บ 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 เก็บ
ไม่มีแรงเลย
เก็บ เก็บ
ไม่ใช่
เก็บ พี่น้อง เอาสาวลูซี่มาเก็บนะแม่ สาวลูซี่
ลูซี่บ่เก็บบ่
เอา เห็นเพิ่นบ่เก็บ พี่น้อง ฮะ พอ คือว่าพอ พี่น้อง
น้อง
สาวจอนเห็นเห็ดละโงกพี่น้องนะ นั่นนั่นนะ เห็นบ่นะ
นี่ พี่ดอกนึงพี่น้อง
ใส่
เก็บกระตาก่อน
เออเดี๋ยวนะ
นี่ไข่มันก็มี
นี่นี่พี่น้อง
ไข่ก็มีพี่น้อง
ไข่ก็มีนี่นี่นี่แล้วโอ้เสียบหลุดมือ
อุ้ยซับสลังตีนชาวจอนนี่เด้อ
พี่น้องเห็ดละโงก งามอะดิ งาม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  งามแต่งามว่า
เบิดแล้วบ่
งามอะดิ
ดอกบัวใหญ่เนาะ
พี่น้อง เฮาก็สิได้เอ็น
อำลาพาจาก
อำลาพาจากนี่เด้พี่น้องเฮ็ดเฮาก็ได้ทั้งเฮ็ดอัน ละโงกเฮ็ดปวก เฮ็ดอิหยังอีก
เฮ็ดหาด
เฮ็ดปวกก็ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดละโงกก็ได้บ่หลาย พี่น้อง สามกระตาพี่น้อง
ได้พูละน้อย
อันนี้กระตาหนึ่ง ได้พูละน้อยพี่น้องพอแกงไปพอแกงมัน อันนี้เห็ดปวกลาย มากันสามสาว
สามชีวิตพี่น้อง
อันก็สามคนพี่น้อง แต่ไป เอากระตาพวกคุณไป
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำสิได้เมื่อตะตรางมาเฮือนไผเฮือน
ค่ำเลยสิได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย มาตั้งแต่ บ่ายโมง
ครึ่ง
ตอนนี้ก็ 3 โมง 4 โมง
สมเฮาก็คือสมติ้วพี่น้อง
เอาไปใส่แกงเห็ดพี่น้อง
แม่นไปใส่แกงเห็ด หนึ่งก็ใส่แกงก็ใส่
ตอนนี้ก็ สมมาพาควรนี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียงก็เป็นมีแฮงไปได้เบิดแฮง
บ่มีเหือมีแฮง
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าจังพอกันใหม่สวัสดีเบิดสุขทุกคนพี่น้อง
สบายดี